และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
อุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาที่ผู้ขับขี่ประมาท และสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุทางถนนร้ายแรงส่วนหนึ่ง เกิดจากการที่ขับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน ซึ่งส่งผลให้สมรรถนะของรถลดลง และไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ในภาวะฉุกเฉินได้ทันท่วงที ผู้ขับขี่จึงควรหลีกเลี่ยงในการบรรทุกเกินพิกัด เพราะนอกจากจะส่งผลต่อระบบเครื่องยนต์แล้ว ยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วย โดยเฉพาะรถขนาดใหญ่ เมื่อเกิดอุบัติเหตุก็จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากขึ้น กรมการขนส่งทางบกตรวจเข้มรถบรรทุกที่นิยมดัดแปลงแก้ไขสภาพตัวรถด้วยการต่อเติมตัวถังส่วนที่บรรทุกให้มีความสูง ความกว้าง และความยาวเกินกว่าตัวรถ เพื่อจะให้สามารถบรรทุกของได้ในปริมาณที่มากขึ้น ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน หากตรวจพบมีความผิดตามมาตรา เจ็ดสิบแปด โทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท ร่วมใจขับขี่ปลอดภัยไม่บรรทุกน้ำหนักเกินนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ